สวัสดีค่ะครูดานิ dani Surf Expert นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่เป็นจริงเสมอไปค่ะ และคุณก็รู้อยู่แก่ใจจริงไหมคะ วันนี้ คุณลงมือทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิต แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นเป็นเพราะความเชื่อกับความพยายามขัดแย้งกันค่ะ และความเชื่อก็ชนะเสมอ คุณทำอะไรหลายๆอย่าง ต่อให้คุณทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าภาพในหัวของคุณยังเป็นภาพของความเป็นไปไม่ได้ ภาพในหัวของคุณเนี่ยยังเป็นภาพของความล้มเหลว ภาพในหัวของคุณยังเป็นภาพของความยากลำบาก นั่นแหละค่ะ ภาพในหัวของคุณก็คือความเชื่อของคุณ และความเชื่อจะชนะการกระทำเสมอ คุณรู้ไหมคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ ภาพในหัวของเขาจะมีแต่ภาพของความเป็นไปได้ คนที่เขาประสบความสำเร็จ ภาพในหัวของเขาจะมีแต่ภาพของความมั่งคั่ง ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ไปที่ไหนเขาก็ประสบความสำเร็จทุกทิศทุกทาง นี่คือภาพในหัวคนที่เขาประสบความสำเร็จ และก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยัง มีชีวิตที่ยากลำบาก ตะเกียกตะกาย ผลลัพธ์ในชีวิตก็ไปไม่ถึงไหน นั่นเป็นเพราะว่าภาพในหัวของเขา ความเชื่อในหัวของเขา ยังเป็นภาพของความยากลำบากอยู่ วันนี้คุณจงเปลี่ยนความเชื่อในหัวของคุณใหม่ เพราะความเชื่อในหัวของคุณมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณค่ะ ถ้าวันนี้ชีวิตของคุณยังไม่ประสบความสำเร็จยังไปไม่ถึงไหน คุณสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อในหัวของคุณใหม่ และวิธีการเปลี่ยนความเชื่อในหัวของคุณใหม่ อย่างง่ายๆและรวดเร็วก็คือคุณจะต้องหาคนต้นแบบที่เขาประสบความสำเร็จ วันนี้คุณทำงานอะไรคะ วันนี้คุณทำธุรกิจอะไรคะ คุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ คุณจงหาบุคคลต้นแบบที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณทำ เพราะ ความเชื่อในหัวของคุณมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณค่ะ จงลงมือทำตามความเชื่อใหม่ จงลงมือทำตามความเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณเป็นไปได้ จงลงมือทำตามความเชื่อว่าชีวิตของฉันเป็นไปได้ทุกอย่างที่ฉันปรารถนาและฉันต้องการ จงลงมือทำตามความเชื่อแบบนี้แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ครูดานิการันตี เพราะครูดานิเปลี่ยนความเชื่อในหัวตัวเองใหม่ด้วยวิธีการนี้ แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนครูดานิแน่นอน ลองเอาไปทำดูนะคะ เพราะความเชื่อในหัวของคุณมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กับครูดานิ dani Surf Expert ค่ะ